ถ้าจะให้พวกเราสองคนนะครับแนะนำร้านอาหารญี่ปุ่นดีๆสักหนึ่งร้านอยู่แถวๆย่านปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ พวกเราขออนุญาตนำเสนอร้านนี้เลยครับสำหรับร้านนี้เดินทางง่ายมากครับทุกคนถ้าเกิดท่านเดินทางมาจากทางถนนศรีนครินทร์ฝั่งขาเข้าสมุทรปราการ ให้ท่านเลี้ยวเข้ามาในซอยโรงพยาบาลเปาโลสาขาสมุทรปราการได้เลยนะครับตรงเข้ามานิดเดียวครับเราจะเจอสามแยกแบบนี้ ให้ท่านเลี้ยวซ้ายและทุกท่านคงเห็นเซเว่นใช่ไหมครับขับเลยเซเว่นมาประมาณสัก สิบ เมตร ให้มองขวามือก็จะถึงร้านเขาทันที และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ร้านเคนโดซูชิครับตอนนี้เนี่ยร้านเขาเพิ่งขยับขยายเปิดโซนใหม่เพื่อที่จะได้รองรับลูกค้าทุกประเภท ไม่ว่าท่านจะมาคนเดียวมาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นหมู่คณะ ที่นี่เขามีห้องรับรองให้ด้วยนะ และดูบรรยากาศของร้านนี้เลยครับคืออบอุ่นน่านั่งมาก feel เนี่ยมันคล้ายๆเรามานั่งกินอาหารญี่ปุ่นที่ประเทศต้นกำเนิดเลย พอเรานั่งปุ๊บนะครับเราก็จะได้ คิว อาร์ code มาสแกนเลือกเมนูแบบนี้ และต้องบอกเลยนะครับเมนูของที่นี่คือเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้พวกเราสองคนเนี่ยสั่งอะไรมาชิมบ้าง เริ่มที่เมนูแรกข้าวหน้าหมูทอดไข่ตุ๋นสำหรับหมูทอดของร้านนี้เนี่ยเขาจะชุบแป้งมาแบบบางๆนะครับเนื้อแน่นๆเวลาเรากัดเข้าไปเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มของเนื้อหมูและไข่ตุ๋นและสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบกินกุ้งเทมปุระเนี่ยสำหรับร้านนี้เดินทางมาถึงแล้วต้องสั่ง และที่เขาชุบแป้งมาเป็นแท่งยาวๆแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้มันสวยงามหรือเก๋ไก๋อะไรนะครับคือกุ้งของร้านนี้ยาวแบบนี้เลย และเขาทอดมาได้ดีมากไม่อมน้ำมัน มากันที่เมนูต่อไปครับสำหรับเมนูนี้คือโรลปูนิ่มเขาก็จะให้ปูนิ่มมาแบบเป็นตัวๆเลยนะครับแล้วก็ราดซอสเทริยากิกับมายองเนสมาแบบฉ่ำๆเวลาเราเข้าปากเนี่ยสุดที่จะบรรยายจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนซูชิของร้านเขากันบ้างนะครับสำหรับวัตถุดิบของที่นี่เนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมนะครับสดหวานเจี๊ยบราคาสามารถจับต้องได้แน่นอน และที่พวกเราสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นเซตซีครับอยู่ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเสิร์ฟมาเป็น สี่คำใหญ่ๆสำหรับเซตนี้นะครับเราก็จะได้ทั้งอิกุระนะครับปลาฮามาจิปลาแซลมอน แล้วก็กุ้งหวานนะครับหรืออามะเอบิสี่คำนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดทุกคำและสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบกินปลาส้มเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยให้นึกถึงชื่อร้านนี้เป็นอันดับแรกได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พวกเราสั่งเมนูแซลมอนอะไรมาบ้างสำหรับเมนูนี้แซลมอนลาวาเทมปุระนะครับคำนี้เนี่ยฟินไม่ไหวจริงๆครับหรือสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบกินแบบซาชิมิเนี่ยยิ่งต้องสั่งเลยนะ ดูลวดลายและก็สีสันของเนื้อปลาที่นี่เลยครับสวยงามและถูกต้องมากๆ และแซลมอนดองของที่นี่นะครับคือที่สุดเขาก็จะดองมาแบบว่าไม่เค็มมากครับเค็มเบาๆแต่เข้าเนื้อ ภายในเซตนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งสาหร่ายกรอบข้าวญี่ปุ่น แล้วก็จะมีน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้เราแบบนี้ด้วยสำหรับคำคำนี้นะครับจะให้กินอีกสักกี่รอบก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อ มากันที่เมนูระดับตำนานของปากน้ำสมุทรปราการกันบ้างครับและนี่ก็คือกุ้งแช่น้ำปลาบายทอยสำหรับร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับเขาน่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ทำกุ้งแช่น้ำปลาขายเสิร์ฟกับน้ำจิ้มที่มีรสชาติเปรี้ยวแซ่บสะใจ หรือท่านใดนะครับจะสั่งเป็นแซลมอนพันกุ้งแบบนี้ก็ได้นะเขาก็จะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นทีเด็ดของร้านเขาให้แบบฉ่ำๆเหมือนกัน มาลุยกันต่อที่เมนูสุดท้ายสลัดปลาเงินสำหรับน้ำสลัดของที่นี่เนี่ยเขามี สอง แบบครับแบบแรกก็จะเป็นน้ำสลัดงาซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นก็จะเป็นสีดำแบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นนะครับเป็นสีขาวๆที่เราราดลงไปเนี่ยแหละครับและนี่ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับที่พวกเราภูมิใจนำเสนอและอยากให้ทุกคนไปชิมกันมากๆ ร้านของเขานะครับก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สาม ทุ่มหยุดทุกวันพุธนี่คืออีกหนึ่งร้านที่พวกเราการันตีความอร่อยให้ครับ